นิทานอีสปเรื่อง เรื่องเล่าของนกยูง เล่ากันว่านกยูงไม่ได้มีขนงดงามซึ่งมันภาคภูมิใจเหลือเกินเช่นนี้มาตั้งแต่แรกเทพีจูโน่ผู้โปรดปรานมันทรงประทานขนเหล่านี้ให้เนื่องเพราะวันหนึ่งมันไปอ้อนวอนขอเครื่องประดับบนขน ซึ่งจะทำให้มันแตกต่างจากนกตัวอื่นๆและเมื่อมันมีขนเจิดจรัสงามด้วยสีมรกตทองม่วงและอำพันมันก็เดินลำพองขนอย่างหยิ่งยโสท่ามกลางหมู่นกทั้งหลายซึ่งเพ่งมองมันด้วยความริษยา แม้กระทั่งไก่ฟ้าที่งามที่สุดยังเห็นว่าความงามของนกยูงนั้นเหนือกว่า ทันใดนั้นนกยูงก็เห็นนกอินทรีกู่ร้องสูงลิบอยู่บนท้องฟ้าสีคราม มันรู้สึกอยากบินเช่นที่เคยทำเป็นนิจ มันจึงกางปีกพยายามทะยานขึ้นจากพื้น ทว่าน้ำหนักของเครื่องประดับอันอลังการฉุดมันลงมา แทนที่จะได้บินขึ้นไปชื่นชมแสงแรกรับอรุณ หรืออาบแสงสีกุหลาบท่ามกลางหมู่เมฆยามอัสดง มันกลับต้องเดินเตาะแตะบนพื้นงุ่มง่ามยิ่งกว่าสัตว์ปีกทุกชนิดที่หากินตามลานดินเสียอีก นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า อย่าแลกอิสรภาพกับความหรูหราและการโอ้อวดพุทธภาษิตความอยากละได้ยากในโลก